ทุกคนว่าความทรงจำที่เราคิดว่ามันเกิดขึ้นจริง ความจริงแล้วมันเคยเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธมลวรรณ คำไล้ นิสิตจิตวิทยาปีที่สอง ซึ่งวันนี้ดิฉันจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ ทุกคนรู้ไหมคะว่าความจริงแล้วสิ่งที่หลอกเราบ่อยที่สุดไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเราเลย เพราะว่าสิ่งนั้นคือสมองของเรานั่นเองค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าสมองของเราสามารถบันทึกเหตุการณ์ได้เหมือนกล้องวิดีโอที่สามารถบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนใช่ไหมคะ แต่ว่าความจริงแล้วไม่ใช่เลย ความทรงจำของเรานั้นถูกบิดเบือนได้ง่ายมาก แม้ว่าเราจะมั่นใจว่าความทรงจำนั้นมันเคยเกิดขึ้นจริง แต่ว่าความรู้สึกเหล่านั้นไม่สามารถเป็นเครื่องยืนยันได้เลยค่ะ ว่าความทรงจำนั้นมันเคยเกิดขึ้นจริงจริงๆ
ความทรงจำเท็จคือความทรงจำที่ถูกสร้างขึ้นหรือถูกบิดเบือนเกี่ยวกับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ความทรงจำนั้นอาจเป็นเท็จหรือเป็นเพียงจินตนาการก็ได้ ความทรงจำเท็จนั้นต่างจากความผิดพลาดของความจำแบบปกติ แม้ว่าทุกคนจะมีแนวโน้มที่จะมีความผิดพลาดของความทรงจำ แต่ความทรงจำเท็จนั้นไม่ใช่ความผิดพลาดธรรมดา แต่มันเกี่ยวข้องกับระดับความแน่นอนในความถูกต้องของความทรงจำ ทุกคนน่าจะต้องเคยเจอกับเหตุการณ์ของความทรงจำนั้นไม่ตรงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หรือมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยเป็นบางครั้งบางคราวแล้ว นอกจากนี้ความทรงจำเท็จยังมีลักษณะเฉพาะตัว โดยที่มันจะสร้างความทรงจำที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่การลืมหรือสับสนในรายละเอียดของสิ่งที่เราเจอ แต่เป็นความทรงจำใหม่ที่สมองมันได้สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกเรานั่นเอง
ความทรงจำเท็จนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าความจริงแล้ว ความทรงจำของเราไม่ได้ทำงานเหมือนกับการบันทึกภาพ แต่ว่าเป็นการประกอบขึ้นใหม่ซ้ำๆเมื่อเรานึกถึงเหตุการณ์นั้นค่ะ ดังนั้นในระหว่างการประกอบขึ้นใหม่ ความทรงจำของเราจึงอาจจะมีสิ่งที่เติมแต่งเข้าไป บิดการบิดเบือนรายละเอียดต่างๆ จนในที่สุดเราจึงมั่นใจในเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงๆแบบเหตุการณ์นั้นค่ะ
ในมุมมองด้านสมองและประสาทวิทยา ความทรงจำเท็จเกิดขึ้นเพราะการทำงานของสมองที่เกี่ยวกับการเข้ารหัส การจัดเก็บและการดึงข้อมูลไม่ได้เป็นกระบวนการที่สมบูรณ์แบบ แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นความทรงจำจึงไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว แต่เป็นการเล่าเรื่องใหม่ของสมอง และบางทีกลไกทางประสาทวิทยาที่ช่วยให้เรายืดหยุ่นและปรับตัวได้นี่เอง ที่ทำให้เราเกิดมีความทรงจำเท็จขึ้นมา
ในอดีตเคยมีเหตุการณ์ที่เอลีน แฟรงคลิน ได้ให้ปากคำกับตำรวจว่าพ่อของเธอนั้นก่ออาชญากรรม คำให้การของเอลีนชัดเจนและตรงกับข้อมูลในอดีตทั้งหมด จึงส่งผลให้ศาลตัดสินโทษจำคุกตลอดชีวิตให้กับพ่อของเอลีน แต่ว่าเจนิส พี่สาวของเอลีนนั้นไม่เชื่อว่าพ่อของพวกเธอจะก่ออาชญากรรมได้ จากนั้นจากนั้นเธอจึงพยายามรวบรวมหลักฐานข้อมูลทั้งหมดเพื่อยื่นอุทธรณ์ต่อศาล ตามคำให้การของเจนิส เอลีนนั้นเคยได้รับการบำบัดการอาการนอนไม่หลับ ด้วยวิธีการสะกดจิต คำให้การของเอลีนจึงลดทอนความน่าเชื่อถือลง และในที่สุดศาลก็ปล่อยพ่อของเอลีนออกมา เพราะว่าจริงๆแล้วพ่อของเอลีนนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการทำการทดลองโดยการให้คนจำนวนหนึ่งที่เคยไปดิสนีย์แลนด์ในวัยเด็ก ดูภาพโฆษณาบัคส์บันนี่ของดิสนีย์แลนด์ แล้วถามว่าเคยเห็นตัวการ์ตูนบัคส์บันนี่ที่
ผู้เข้าร่วมมากกว่าครึ่งจำได้ว่าตัวเองเคยจับมือกับบัคส์บันนี่ ส่วนบางคนกล่าวว่าตนเคยได้กอดกับมัสคอตตัวการ์ตูนบัคส์บันนี่นี่ด้วยค่ะ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าตัวการ์ตูนบัคส์บันนี่นั้นเป็นตัวการ์ตูนของค่าย Warner Brothers ซึ่งเป็นคู่แข่งของ Walt Disney จึงเป็นไปไม่ได้ที่บัคส์บันนี่จะมาปรากฏตัวในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ได้ค่ะ ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าความทรงจำเท็จนี้นะคะ ก็คือคนบางส่วนยังไม่รู้ค่ะว่าความทรงจำเท็จนี้มันเกิดขึ้นได้ง่ายขนาดไหน จึงเป็นผลที่ทำให้ถูกหลอกหรือว่าถูกชักจูงได้ง่ายขึ้น ถ้าถามว่าความทรงจำเท็จหรือ false memory นี้เกิดขึ้นได้ง่ายขนาดไหนนะคะ ก็สามารถบอกได้เลยค่ะว่าบางทีแค่การคุยกันเล่นๆ สมองเราก็สามารถสร้างเหตุการณ์ที่ดูเหมือนกับความจริงขึ้นมาได้แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน สำหรับทุกคนที่ผ่านมาฟังคลิปนี้ คงได้รู้จักกับ false memory หรือว่าความทรงจำเท็จกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เราหวังว่าคลิปนี้จะสามารถเป็นประโยชน์ต่อทุกคนได้ สำหรับวันนี้คงต้องขอปิดคลิปไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ